สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้เวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง ก็ มาอัปเดต แปลงหญ้าที่เราปลูกแพงโกล่าครับ ทั้ง โรยไว้เสียบ ได้เสียบเสียบทันบ้างไม่ทันบ้างครับ ใส่ว่าช่วงนี้ ฝนตก บ่อย ก็ ปลูกได้ประมาณ อาทิตย์กว่าจะสองอาทิตย์นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดู แพงโกล่า ว่าเราเพิ่งกั้น แนวรั้วไฟฟ้า ไว้ เพราะบัวก็จะได้ไม่เดินเข้าแปลง ก็มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นี่ใส่ว่าฝนตกบ่อย ก็เริ่มแตกออก ตามข้อ ท่อนพันธุ์ที่โรย อันนี้ <coughs> พอโรยเสร็จแล้วเสียบไม่ทันบ้างก็ เป็นเอ่อ วางเรียงกับพื้นเฉยครับ แต่ มีช่วงนี้ที่ว่าฝนตกค่อนข้างที่จะดีมันก็เลย ทำให้ท่อนพันธุ์เขาชุ่มชื้นแล้วก็ แทงหน่อขึ้นมาได้ ดีครับช่วงนี้ ส่วนหญ้าชนิดอื่นที่ ดูขึ้นตัวไวก็ เราไถแล้วก็ ตีดิน มันก็จะมีหญ้าเดิมครับ เขาก็โผล่ขึ้นมาเขาก็เลยเจริญเติบโตได้ไวกว่า ก็ไม่เป็นไรครับลองดู ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม ของหญ้าที่ เราโรยไว้เป็นกลุ่มอาจจะเสียบไม่ทันเนี่ย นี่เขาก็โรยขึ้นมา ก็เดี๋ยวสักหน่อยก็ ก่อนกลับอาทิตย์กว่าก็จะ ค่อยมาหว่านปุ๋ยกระตุ้นให้เขาเติบโตไวขึ้นครับ พยายามเดินเหยียบ ก็กระจัดกระจายอยู่ ตามพื้นที่ที่เราโรยบ้างทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้าง รอดูว่าใครจะไหลดีกว่ากันครับในอนาคต วันนี้อากาศเมฆก็ มาเยอะเหมือนฝนจะ ตกอีกหรือเปล่าวันนี้ ส่วนที่เสียบไปบ้างก็ มีเริ่มขึ้นมาบ้าง มีเกิดก็มีครับ วิธีเกิดก็มี เดี๋ยวแปลงใหม่เรา ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ก็มีเสียบ ใช้เสียมเสียบบ้างครับตรงนี้ ก็ยังพอเห็นมีเขียวๆอยู่ ก็เดี๋ยว น่าจะดีขึ้นครับ ก็มาเบรกให้ดูครับ ก็เดี๋ยวจะต่อ สปริงเกอร์ออกมาอีกครับ ต่อแนว จากแนวเดิมออกมา ก็จะได้ อย่างน้อยแปลงนี้ก็มีน้ำ ให้หญ้าน่าจะทั้งปีแหละครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูครับเบื้องต้น ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงครับ น่าจะ หลังปีใหม่ ก็ ขอบคุณครับ